สวัสดีคนเบิ่งทุกคนในตอนนี้มาพบกับเฮาอีกเช่นเคยแล้ว ในมื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึงเนาะก็คือเป็นมื้อที่เขาดาวเนาะ Happy New Year สบายดีทุกคนเนาะสบายดีปีใหม่ตอนนี้เฮาก็ได้ลงมาเกาะดอนกับตากล้องเฮาซึ่งแบบว่าตากล้องเฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดปิ้นเป็ดแล้วก็ปิ้งเป็ดเนาะบอกให้เฮ็ดหน่อยติ
ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดเนี่ยบ่แม่น
ปิ้นเป็ดบนปิ้งเป็ด
อ่านปิ้งนี่เด้นี่เด้นี่ปี
นี่ปิ้น
นี่ปี
นี่ปิ้น
นี่ปี
แกงขิมซะปี
โอ้ยแกคือกันได้นี่ แล้วก็มีหลายอย่างเนาะเฮาก็ได้ซื้อลูกซีนฮอทดอกหยังมานำแล้วก็มีแจวมีมันน้ำตอนเด็กเฮาก็สิเผามัน ซึ่งถ้าว่าเห็นเฮามืดหลายก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะเพราะว่าเฮาอยู่กลางกอดอน มันจะเห็นเฮาบ่แจ้งปานใดเดี๋ยวจังเฮาสิซูมไฟขึ้น ตอนนี้ตากล้องกำลังสิเตรียมปิ้นแล้วได้เนาะนี่ตากล้องเฮาสุดยอดแล้วพูนโอ้ยมีแต่ถามมากินน้ำกันแซ่บแน่นอนนะนี่เป็นจะได้น้องทรายมาดินน้ำอายได้มื้อนี้ม่วนบ่
ม่วน
มีความสุขบ่
มี
โสดบ่หรือว่ามีแฟนอะไร
โสดโสด
อยากมีอยู่บ่แฟน
อยาก
เสียแล้วบ่ <laughs> เจ้าเด้มีความสุขบ่ได้มาดินน้ำอายในมื้อนี้
มีความสุข
เป็นครั้งแรกเนาะที่จะมาน้ำอายบ่
แม่
มึงก็สิซูมใส่หลายที่บักตะกล้องเฮ้ยมึงก็สิซูมโพดซูมแท้ซูมมาแท้โอ้ยตะกล้องยังแนวนี่สิไปใส่นี่อ้าวไปล้างมือซอยบ่นี่
โมเมนต์พาไปล้างมือหน่อย
โอ้ญาติอีกโอ้สุดยอดดีตะกล้องเฮามึงสิถ่ายได้เลยว้ายถ่ายแต่อย่างเดียวก็บ่อยากเบิ่งแต่ว่าซุ่มก็ซุ่มเขาเป็ดเอาจนว่าสิจำเลย
เอาสบายดีเนาะ
จะได้
เฮาก็เฮ็ดปิ้นเป็ดให้กิน
โอ้ 10 ล้านบาทถูกได้นี่ของแท้ได้นี่
10 ล้านบาท
เขาบอกว่าเก่ายอดแต่ว่าของเจ้าดิ
11
11ผ้าแต่งเหรอ
ฝาแตง
ของข่อยดิ3ยอด <laughs> เดี๋ยวจะน้อยเฮากะมากินเป็ดนำกันได้เนาะแล้วก็เฮาสิเผามันเผาหยังแล้วก็ฮอดโมงเฮากะ Happy New Year สบายดีปีใหม่
เอาถ้าคลิปนี้ฮอดล้านวิวมันสิปิ้นงัวเลยเด้อ
บ่ว่าจะปิ้นงัวหรอกปิ้นไดโนเสาร์พุ <laughs> มันมีขายอยู่วะ
กิน
นี่เตรียมเฮาจัดการได้แล้วได้นี่
การหมดแล้ว
โอ้แห้งมันแห้งแล้วเนาะเนื้อ
อร่อย
มันเด้อมันเด้อมันกินต้องกันพี่น้องบรรยากาศก็ได้อีกนะ
ก็สู้ๆเลย
เสียดายนะเดี๋ยวว่ามันมีขาวรู้สึก
มันเขาคักนะ
มันของมันอิ่มคักนะ
กูไม่สิกิน
<laughs> เจ้าต้องกินแล้วกดมัน
กูหูแล้ว <laughs> รู้สึกกูกินแล้ว เก็บมากูเลือก
ใส่ ใส่
นี่กู
เกมกินมากดมัน
ใส่
กินเบิร์ด
เยี่ยงตัวนี้ มา
แล้ว
กินเขากลางปลาข้างก้อกลางดอน นี่แหละแต่มีความสุข สี่หาคนกับหมูกับเนาะ
หิว
กินนะบ่
หนักเลยอ่ะ
ใส่
นี่บ่ ประมาณ
เดี๋ยว
มันยัง
ยังไม่เอาเขาเนี่ยไม่เอาเขาก็จะหน่อยเนาะ
มึง ว่ากินเบิดเมาเขา
ยังอยู่ในปีกเขาเนี่ย นี่ปีก เอาทุกคนหลังจากที่เฮากินปิ้นเป็ดแล้วไปที่เหียบห้อยบัดนี้น้องๆเฮาเพิ่นก็สิมาปิ้งลูกชิ้นทอปิ้งฮอทดอกลูกชิ้นนี่จึงปิ้งน้ำลังก็ได้ปิ้งฮอทดอกก่อนเพราะว่าลูกชิ้นเฮายังสิตัดใหม่ยังเสียบตอนนี้คือว่าเดือนขึ้นงามอีหลีทุกคนเบิ่งหั่น ทางหลังเฮาเห็นบ่ งามคักเอาปิ้งเลยปิ้งเลยปิ้งโลดนะ
นี่ค้างสินี่นะนี่
เขาเรียกกะสุกแล้วเนาะฮอทดอกเนาะข้าวเดียวนะ
ค้างสิ แม่
ข้าวเดียวก็สุกเลย กินยังหั่นเสียเกมตะกล้องเฮา
แบบสี่
เป๊ปซี่มันเบิดแล้วบ่จักฮะเบิดปลากันบ่จักเป๊ปซี่
เด้อ
เป๊ปซี่ถ้าได้ทุกที่แต่พี่อ่ะ
โอ้เฮามักแบบนี้แล้วเนาะทุกคนบรรยากาศแบบนี้มีความสุขดีมากับหมู่กับน้องกับอ้ายอิหยังประมาณนี้มา4-5คนก็ม่วนบ่หลายก็สร้างมันมาเขาดาวอยู่กอยดอนก็มีความสุขเนาะบรรยากาศแบบนี้แหละเฮามักซื้อหันซื้อนี่มาเฮ็ดกินบ่แบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆหั้นน่ะ ถ้าว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของเฮานั่นเอง หนึ่ง สองสามไป ไป ไป ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ เฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อ ไป แตก
ไป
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 ไป โอ้ ไปโอ้ จัดจัดเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีความสุขหลายๆ
ไป
ช่วยให้ไปในปีเด้อไปในปีเด้อปีนี้ขอให้ดีจ้า ปีหน้า ไป เด็ดโอ้
Happy New Year!
มา หอดเวลาเฮากิน ฮอทดอกแล้วบัดนี้
มันดอกที่สุกบ่สุก บ้าๆกิน
มันกำลังปดปดปด หน่อยค่ะ จะเอา
บ่สม บ่หวาน แสดงว่าบ่บูด
บูดแล้วบูดก็สิยอมกินนะเพิ่นว่า พอกินเฮาก็ย่างไว้ ย่างมีอีกอยู่เนาะ มีแล้วก็ ย่างมัน ย่างลูกชิ้นย่างเป็ด ย่างอีก3-4 อย่าง
ยังอย่างเดียว ก็คือ
ยังบ่เซา
ยังแต่เขาบ่ฮัก
เขาบ่ฮักเขาก็ฮักเขา
ฮักเขาบ่ได้ ฮักเขาเขาก็เจ็บ
เอาสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน หลังจากเฮามา Happy New Year เข้าดาวอยู่นี่แล้วเฮาก็สิได้กลับเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงย่างเลยเฮาก็สิได้กลับแล้วบัดนี้ถือว่าม่วนหลายมีความสุขหลายเนาะจะได้กล่าวขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่ร่ำรวยร่ำรวย แต่กล้องเฮาก็ นี่
มันบ่เป็นตากล้องแล้วเป็นคนขับเรือแล้วเลย
เฮาเป็นตากล้องกันเนาะ เฮาเป็นตากล้องก็เป็นคนขับเพื่อให้เทศ เมื่อส่งน้องๆก่อนละ2คนวันนี้เฮาก็สิเดินทางกลับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอบใจหลายๆเด้อถ้าเจอกันคลิปหน้าในคลิปนี้
โอเค
สวัสดีบ๊ายบายกดไลค์